สูตรนี้ทำง่ายใส่ส่วนผสมทั้งหมดแล้วก็เขย่าเขย่าแค่สูตรนี้สูตรเดียว เรานำมารดต้นถั่วพุ่มของเราก็จะมีการแตกยอดที่ชูเป็นอย่างมาก ใบก็จะเขียวงามและทำให้ดอกแข็งแรง ก็จะติดดอกดีเป็นอย่างมาก ส่วนไม้ผลก็จะลูกใหญ่ผิวขาวมีรสชาติอร่อย ส่วนไม้ประดับก็จะแตกหน่อแตกกอได้ดีเพียงแค่เราใช้สูตรนี้สูตรเดียวค่ะ สูตรนี้ก็จะมีไข่ มีนม ผงชูรส น้ำปลาร้า และน้ำ 300 มล.ค่ะ เราก็มาเริ่มทำปุ๋ยน้ำสูตรนี้กันเลยค่ะ ปุ๋ยน้ำสูตรนี้ทำง่าย อุปกรณ์เราก็หาง่ายค่ะ เริ่มจากการนำผงชูรส ผงชูรสเราจะใส่ 1 ช้อน ผงชูรสประโยชน์ต่อต้นพืชของเขาก็คือช่วยเร่งดอก และทำให้ผลนั้นติดได้ดีมากเลยค่ะ ต่อมาเราก็จะใช้เป็นนมจืด นมจืดเราจะใช้เพียงแค่กล่องเล็กค่ะ หรือถ้าใช้กล่องใหญ่เราก็จะใช้ประมาณครึ่งกล่องค่ะ ในนมจืดก็จะมีวิตามินโปรตีนเป็นอย่างมาก จะช่วยทำให้พืชนั้นโตไว และก็ทำให้มีรสชาติดีด้วยค่ะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำปลาร้า เราจะใช้ 1 ช้อน ในน้ำปลาร้าก็จะมีแคลเซียมสูงเป็นอย่างมากค่ะ ก็จะช่วยในการแตกใบทำให้ใบใหญ่ใบเขียวงามค่ะ สุดท้ายก็จะเป็นไข่ 1 ฟอง ไข่ก็จะมีโปรตีน มีวิตามินที่เยอะค่ะ ช่วยเร่งดอกเร่งผล แล้วก็ช่วยทำให้การเจริญเติบโตของต้นพืชนั้นเร็วขึ้นค่ะ เมื่อเราใส่ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้ว เราก็ทำการเขย่าเขย่าเลยค่ะ แค่นี้เราก็ได้ปุ๋ยน้ำสูตรที่ช่วยเร่งโตให้กับต้นพืชแล้วค่ะ ส่วนอัตราการใช้เราก็จะใช้บัวรดน้ำเล็กต่อปุ๋ยของเรา 3 ช้อนค่ะ เราจะใช้วิธีการน้ำ 1 ลิตรต่อปุ๋ยน้ำ 1 ช้อนค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะคนๆให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วนำมารดต้นพืชผักที่ไม่โตไม่ออกดอก ก็จะช่วยกระตุ้นในการออกดอก ส่วนไม้ประดับก็จะช่วยในการแตกหน่อ ถ้าเป็นไม้ประดับที่มีดอกก็จะช่วยกระตุ้นให้เขาออกดอกได้เร็วขึ้นและเป็นพุ่มใหญ่ที่เขียวงามมากเลยค่ะ ส่วนผลไม้เมื่อเรานำมารดเขาก็จะช่วยกระตุ้นในการติดดอกและออกผล เมื่อออกผลแล้วก็จะมีผลที่ใหญ่และได้น้ำหนักดี และมีรสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ นี่คือฝรั่งของเราค่ะ ฝรั่งของเราก็จะมีผลใหญ่ผิวขาว เนื้อข้างในก็จะฟูและอร่อยเป็นอย่างมากเลยค่ะ และนี่คือต้นถั่วพุ่มของเราค่ะ ก่อนหน้านี้ก็จะไม่โตไม่เขียวไม่งามแล้วก็ติดดอกน้อยค่ะ เมื่อเรารดด้วยปุ๋ยน้ำสูตรนี้แค่คืนเดียวเราจะเห็นผลชัดเจนเลยค่ะ ยอดของเขาก็จะพุ่ง ใบก็เขียวงาม ดอกก็จะเริ่มติดเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเลยค่ะ เพื่อนๆที่กำลังปลูกพืชผักสวนครัว ไม้ผล ไม้ดอกไม้ประดับ ก็ลองนำสูตรนี้ไปใช้ สูตรนี้เป็นสูตรที่ประหยัดต้นทุน ปลอดสารใช้ได้ผลดีมากเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ